พี่ว่าเราน่าจะขับกลับไม่ไหวครับเรา หลบที่นี่ก่อนนะ
โอเคครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย โอเคไหมครับ เดี๋ยวพี่ฝากแป๊บนึงนะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับพี่จอร์จ
ครับ ไม่เป็นไรเลยครับ
ผมลืมไปเลยว่า พรุ่งนี้ผมมีทริปทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยอ่ะ แล้วจะทำยังไงดีต้องมารับผู้ชายอีกอ่ะ
ถ้าไม่ติดอะไรให้พี่ไปรับคุณชายให้ได้นะครับ พี่ว่างทั้งวันเลยไม่มีเลี้ยง
พี่ก๊อตสะดวกใช่ไหมครับผมเกรงใจอ่ะ
สะดวกครับสะดวกมากครับ
พี่ก๊อตยังรอคำตอบจากผมอยู่ไหมครับ ถ้าเป็นไปได้ เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิม พี่ก๊อตยังอยากคุยกับผมอยู่ไหมครับ
อยากครับ อยากมากๆเลยครับ แต่ว่า เดียวจะโอเคเหรอ
ครับ แล้วก็ ผมอยาก ขอยกเลิกคำขอที่ผมขอพี่ก๊อตด้วยอะครับ เพราะว่าผมอยากรู้จักพี่ก๊อตมากกว่านี้
งั้นแสดงว่า ต่อไปนี้เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เราจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับพี่ก๊อต เพราะว่าต่อจากนี้เราจะคุยกันแบบเจอหน้ากันได้แล้ว ไม่ใช่แค่ผ่านระเบียงครับ